สวัสดีวัยรุ่นเมกาและวัยรุ่นชาวนากันทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะ Roblox นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าอะไรครับรถบ้านเรานั่นเองโอ้โหแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่ได้เล่นนานมากเลยนะสาเหตุที่หายไปนานเพราะว่าเกมเขาไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามาไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีใน map นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรถสักหน่อยว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ไหมเห็นเพราะเห็นอัปเดตล่าสุดก็คือแบบน่าจะไม่กี่วันที่ผ่านมาน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะฮะการ spawn รถแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีรถอะไรที่เข้ามาใหม่เลยนะฮะนอกจากคันนี้หรือเปล่าวะ คันนี้ไม่คุ้นเลยแฮะคันนี้เหมือนจะเข้ามาใหม่ฮะแต่ก็ยังบั๊กเหมือนเดิมนะฮะก็ตามสภาพนี้เลยฮะ ไม่รู้ว่าจะขับได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะลอง spawn ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะว่ามันจะขับได้ไหมอ่าดูนะว่ามันจะยังตีลังกาอยู่ไหมอ่าเรียบร้อยนะฮะไปแล้วฮะ <laughs> นี่แหละฮะแบบรถบ้านเราเนี่ยครับผมสำหรับรถสี่ล้อนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาใหม่เลยนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะอันนี้เป็น Isuzu D-Max อ่าพ่อใหญ่บ้านนะฮะใครที่เคยดูคลิปผมผมจะเรียกรถคันนี้ว่ารถ พ่อใหญ่บ้านนะฮะเพราะว่าพ่อใหญ่บ้านสมัยก่อนเขาใช้ เขาชอบใช้รถแบบรุ่นแบบนี้กัน ผมก็เลยเรียกว่าเป็นรถพ่อใหญ่บ้าน โอ้แต่คนเล่นแบบนี้เยอะนะวันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าร้อยไม่ต่ำกว่านี้ เอาว่ามันมีใครเอารถสิบล้อมาแข่งวะเนี่ย ไปผมต่อให้เขาก่อนแล้วกันนะฮะมาดูว่าออกตัวที่หลังนี่จะแซงได้ไหม เรียบร้อย <laughs> กินชิวๆง่ายๆเลยแต่ผมไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรในแมปนี้โอ้ย โอ้สิบล้อคันนี้นะฮะไม่มีเบรกเลยคือคือกะจะให้รถผมเนี่ยเป็นเบรกแทนน้องน้องน้องขึ้นรถพี่มาเอาเฮ้ยเข้าไป spawn เป็นคอกซิ่งแล้วว่า โอเค เดี๋ยวผมขับออกไปข้างนอกแล้วกันไปดูข้างนอกดีกว่าว่า มีสถานที่ที่อัปเดตมาใหม่หรือเปล่านะฮะ โอเคเลี้ยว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 โอ้ยขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตเปลี่ยนรถก่อนนะฮะผมรู้สึกว่าคันนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะฮะสีแดงก็จะเฟี้ยวสุดละมั้งนี่ในแมปนี้นี่ที่เป็นแบบทรงแต่งซิ่งอะนะ เอ้ยดีนะที่ยังสามารถเปิดฝากระโปรงได้นะฮะโอ้โหเปิดได้ตั้งแต่ยัง spawn ไม่เสร็จเลยเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะเออทำเป็นเล่นไปแมปบ้านเรานี่ก็ดีนะเนี่ย เออรถบ้านเรานะฮะพูดชื่อไม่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 ถูกนะครับ <laughs> เปิดประตูได้นะฮะนี่สี่ประตูสามารถเปิดได้สี่ประตูเลยนะเป็นไง option ในเกมนี้ก็คือไม่ธรรมดานะครับ มันจะมีคนชนผมไหมนั่นโอ้โหหักหลบแบบดิจิตอลว่ะเอ้ยสวัสดีไอ้น้องไอ้น้องจะขับอีแท็กไปไหนนั่นน่ะนะ <laughs> บางคนไม่เข้าใจว่าไอ้อีแท็กมันคืออะไรพี่เนี่ยมันก็คือรถไถเดินตามนั่นแหละนะแต่ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่ารถอีแท็กนั่นเองโอเคปิดฝากระโปรงหน้าไปครับปิดฝาท้ายด้วยอย่าลืมเลยนะฮะปิดไปปิดไป เอออุ้ยเสียงเพราะนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปทุกคน เออมันไม่ธรรมดานะเนี่ยรถคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเอาเถอะโอ้ยเอาเถอะ เกือบเสียหลักแต่ก็กลับมาได้นะฮะ นี่ฮะ ป้ายล่าสุดที่บอกว่าเขาจะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะตรงนี้คือได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาออกไปแล้วแต่เกมก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเข้ามาเลยนะฮะมันก็เป็นแบบที่เล่นขับรถเพลินๆสนุกดีไปครับถอดสมองขับนะมันก็สนุกดีอยู่นะฮะแต่แบบเขาไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลยนะฮะผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยทุกคนมันให้ feel แบบว่าสวนสุดๆเลยนะฮะอุ้ยลืมไปว่าแบบนี้เนี่ยมันมีระบบ damage ด้วยนะฮะ ก็คือลวดหนามเนี่ยไม่สามารถเหยียบได้นะลองดู อืมคือเกมเขาก็ พยายามจะพัฒนาอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผมแต่ก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันใหม่เลยตอนนี้นะผ่านมานานแสนนานเหลือเกิน แต่ผมพาเดินเข้าไปดูห้องลับนะฮะอันนี้คือเป็นห้องลับ นี่คนไม่ค่อยเข้ามากันนะครับไม่รู้ว่าทำไม เออแต่เขาทำไว้ ค่อนข้างสวยอยู่นะเอ้ยรีโมทแอร์อยู่ตรงนี้ เปิดแอร์หน่อย อ้าวเปิดไงอะทำไมเปิดไม่ติดหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน close door อ้าวเฮ้ยจะอยู่ข้างใน ไม่ <laughs> ได้จะอยู่ข้างนอก โอเค มันต้องไปกดที่แอร์ไหมไม่น่าเกี่ยวเอาเปิดคอมหน่อยละกันถ้างั้น เปิดคอมไงวะ มันเปิดได้ไหมคอมเนี่ยอุ้ยเคส อาร์ จี บี นะฮะมีไฟนะครับผมเหมาะกับเกมเมอร์สุดๆไปเลยนะฮะที่นอนนอนได้ไหมที่นอนเอาไว้นั่งนะฮะไม่สามารถนอนได้นะครับแล้วก็อีนี้อุ้ยนั่งได้นะโอ้โหนี่เป็นไง ขานี่คือแบบว่าเกยขึ้นมาบนโต๊ะแล้วครับไม่รู้ว่าผมทำไปทำไมนะตอนนี้เออแล้วมันมีห้องอะไรไปต่อไหมไม่มีแล้วเนาะตู้เสื้อผ้าเปิดไม่ได้นะครับโอ้ถ้าเปิดได้มันก็จะ advance เกินไปละ โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกแล้วกันบ้านหลังนี้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมอีกหรือเปล่านะฮะไม่น่าจะมีแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดินไปดูโต๊ะอันนี้ซิมันคือโต๊ะอะไรครับเนี่ย มันคือโต๊ะเอ่อเครื่องทำมันไม่ใช่เครื่องทำอ่ะมันคือโต๊ะเอาเอาไว้วางของเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเรามาขับรถสิบล้อกันสักหน่อยหนึ่งอืมไหนๆก็เข้า map รถบ้านเรามาแล้วนะฮะก็ต้องมีการขับรถสิบล้อกันสักหน่อยหนึ่งเออ เอ้ยผมขึ้นถูกฝั่งด้วยว่ะผมมองไม่เห็นพวงมาลัยนะเมื่อกี้แต่ขึ้นโดนเฉย <laughs> ปิดประตูไปโอเค let's go โอ้สิบล้อไม่บักแล้วนี่ว่าเขาแก้สิบล้อแล้วชัวร์เลย ไปดูฝั่งขวากันสักหน่อยฝั่งซ้ายไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาก็ก็ต้องไปดูฝั่งขวา เอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะเป็นหัวรถแอร์รถรถอีแท็กด้วยนะครับผมโอ้ เมื่อไหร่แบบเขาจะอัปเดตใหม่สักทีวะผมรู้แล้วว่าผมจะไปที่ไหนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจับตาจับหูจับอ่าอะไรก็จับดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปอันนี้ดีกว่า ไปอีก map หนึ่งที่เขาสร้างใหม่ดีกว่าก็คือ map อ่าบ้านนอกบ้านเรานั่นเองนะครับผมอ่าล่าสุดสิบล้อยกล้อไปแล้ว <laughs> ผมว่ามีทางเดียวที่ผมจะไปได้จากตรงนี้ก็คือเอ่อต้องวิ่งไปนะครับผมหรือไม่ก็ spawn รถออกมาแทน แต่ผมคิดว่าวิ่งเอาน่าจะเร็วกว่านะฮะ <laughs> มาดูซิว่ามันยังสามารถ warp ไปได้ไหม นี่ครับ warp ไปที่ยัง map รถบ้านนอกบ้านเรานั่นเองบาร์ let's go baby อ๋อมันต้องชนกำแพงปะโถยก็ว่าทำไมมันถึงไม่ warp ให้ผมนี่เดี๋ยวเรามาดูบ้านนอกบ้านเรากันดีกว่าว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ติดตามมานานมากเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมขับรถสำรวจ map เล่นกันสักหน่อยหนึ่งเฟี้ยวที่สุดก็น่าจะเป็นคันนี้ นพพิจิตรหรือเปล่านะครับผมไม่มีสติกเกอร์นะแต่ทรงรถที่มันเหมือนของนพพิจิตรมากๆเลยนะครับผมอาจจะคล้ายๆของอ่าเบิร์ดหลักห้านะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นนพพิจิตรมากกว่าเราจะลองออกตัวแบบรถ drag ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่เสียงรถนี่ไม่มีเลยนะเงียบกริบเลย ปืด ลืมลืมลืมปิดแต่ใช้ก็โอ้โหเอาใหม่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 สามสองหนึ่ง let's go โอ้โห รถไม่มีเสียงนี่ผมทำเสียงเองเลยนะฮะ <laughs> เออผมนี่ทำเสียงเองเลย อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะฮะก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำถนนไว้แบบนี้ด้วยเนี่ยมันเป็นถนนที่ยกระดับค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ผมไม่สามารถเอารถเตี้ยเนี่ยขับขึ้นได้นะฮะจะว่าไปนะผมแทบไม่ได้ขับรถบัสในเกม Roblox เลยด้วยซ้ำนะครับผมนานๆทีนะฮะนี่ฮะแต่พอผมจะขับก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับผม spawn ออกมาแล้วมันก็เป็นสภาพแบบนี้โอเคเดี๋ยวลอง spawn มาอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิม spawn ออกมาแล้วก็จมดินเหมือนเดิมเลยชิบหายเอ้ยอันนั้นสิบล้อเขาเป็นอะไรครับนั่นทำไมเขาจอดเอียงอย่างนั้น ว่าแต่เจ้าของเขาไม่อยู่หรอ พี่ครับพี่ครับอยู่ไหมครับเนี่ยทำไมพี่ไม่ขับรถนะพี่หลับหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยพี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อนะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำนะฮะ หาคอกซิ่งมาขับเล่นดีกว่า เอาเป็นคันนี้ก็ได้นะครับ คันนี้น่าจะใส่ option เสริมเป็นคอกซิ่งได้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับต้องคลิกที่ตรงกระบะอ่าก็จะใส่คอกมาแบบนี้ แจ๋วเลย โอเคเดี๋ยวเราขับไปดูฝั่งนู้นกันสักหน่อยนะฮะฝั่งวัดไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้เลย เบรกเบรกเบรก เบรกเบรกเบรกฮะเบรกฮะเบรกฮะโอเค มันจะชนครับพี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไม่ชนไม่ชนไม่ชนอือหือของจริงไม่น่าเหลือนะฮะจังหวะเมื่อกี้นี่ก็คือไถเข้ามาในรถเลย ไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นวัดตรงนี้เราเคยมาแล้วนะฮะตรงวัดตรงนี้เราเคยมาแล้ว โอเคผมขอผ่านเลยแล้วกันนะจะไม่แวะให้เสียเวลาเยอะ ไปดูข้างหน้าต่อดีกว่านะข้างหน้ามีอะไรเอ่ยนะฮะ โอ้ขับด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ยคือชิวๆเลยเพราะว่าทางมันตรงมากอ๋อผมรู้แล้วว่าตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามแข่งรถนั่นเอง เป็นสนามแข่งแร็กนั่นเองนะครับ โอเคโอเคโอเคสุดแล้วยังสุดแล้วยัง ไม่มีอะไรเนาะโอ้นี่มันท้ายไฟแลบนี่คันนี้นี่ <laughs> รัฐที่ต้องมาทำถนนใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า โดนท้ายไฟแลบขีดข่วนถนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีทางไหมเอ๊ะ อ่าอุ้ยมีระบบพลิกรถเองอัตโนมือว่ะเฮ้ยโคตรสุดโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตรายเลยพี่เอ้ย แวะร้านส้มตำกันสักหน่อยละกันให้เข้ามาจอดทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะวะเนี่ย อ่ะแล้วถอดข้อออกก่อนโอเคโคตรเท่เลยนะฮะจอดสามคันเลยฮะโอ้ยต้องถ่ายรูปสักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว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 ผมกำลังจะถ่ายรูปแล้วมันมีคนขับรถผมออกไปไหนวะหน้าฮัลโหลเฮ้ยเอาเอาเอาสิบล้อก็มาเอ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 า อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้น้องเอารถพี่ไปจอดดีๆหน่อยสิโอ้โห ก็โอเคนั่นแหละครับผมทุกคนครับไม่ได้มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ในเกมบ้านเรานะฮะโอ้โหหลอนเลยหลอนเลยจังหวะนี้ฮะแม่ค้าไร้หัวนะครับผมโธ่แล้วหัวไม่วางอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วผมเตะหัวแม่ค้าได้ <laughs> โคตรหลอนเลย นี่มันร้านส้มตำหลอนปะเนี่ยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะมันไม่ได้มีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีนะฮะก็แวะมาดูสักหน่อยนึงหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม